คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศช่วงเช้าของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราในการลงมารับประทานอาหารที่ โรงแรมจัดไว้ให้นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ แปด มีนามีเรื่องพิเศษหลายต่อหลายอย่างเซอร์ไพรส์ประธานสโมสรของเรานะครับวันนี้นะฮะเป็นวันครบรอบวันเกิด เจ็ดสิบเอ็ด ปีของประธานสโมสรคุณระวิโหลทองนะครับซึ่งคุณระวิก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดอุบล เพื่อที่จะมาให้กำลังใจนักเตะก่อนที่จะไปจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับเมื่อคุณระวิเดินทางมาถึงครับนี่คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยองสตาฟโค้ชและ เจ้าหน้าที่ทีมหลายต่อหลายคนเซอร์ไพรส์คุณระวิโหลทองครับ
Make a wish ก่อนแล้วให้เป่า กี่ลูกพี่
เอ็ม <coughs> ขอบคุณมาก แล้วก็ก็ให้ make a wish ก็หวังว่าเราได้แชมป์ แชมป์หนึ่งแชมป์อะไรก็ได้สองแชมป์ก็ดี
Thank you very much. I wish you be champion again, maybe more, one or two.
โอเคก่อนอื่น thank you โค้ชก่อนแล้วก็ผู้เล่นทุกคนนะ ครับ
Thank you, coach, and all the players.
นี่จะบาทที่ระดับบอกว่า
ยังไงก็วันนี้นะครับก็หวังว่าขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ของเราจะคว้าสามคะแนนให้กับประธานสโมสรของเราได้มีความสุขในวันครบรอบวันเกิดวันนี้ด้วยนะครับ
พี่ครับ พี่มามาพี่ยืนตรงนี้หน่อยพี่พี่ยืนกันหน้าเค้กนี่หน่อย เข้ามาเข้ามา